ท่าน รองหมอสุธี ฮั่นตระกูลนะคะ รองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกค่ะ ผอ.ชัยชนะมีสิริ ผอ.สำนักการช่างเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะ แล้วก็ผู้แทนหน่วยงานเจ้าหน้าที่เทศบาล ผู้นำชุมชน ประชาชน แล้วก็ภาคีเครือข่ายทุกท่านนะคะ ในนามของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็ขอขอบคุณเทศบาลนครพิษณุโลกและภาคีเครือข่ายที่ร่วมกันเป็น ความร่วมมือเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนานนะคะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมของเมืองเนี่ยค่ะก็จะมีความคล้ายคลึงกันในทุกเมืองแล้วก็ทุกประเทศ แต่ว่าสาเหตุและความรุนแรงเนี่ยค่ะมันมีความแตกต่างกันตามบริบทของเมืองนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นการแนวทางการแก้ไขปัญหาของเมืองเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันด้วยสผนะคะได้รับความร่วมมือมาเป็นอย่างดียิ่งในการดำเนินงานโครงการจัดการสิ่งแวดล้อมเมืองและพื้นที่สีเขียวชุมชนเมืองเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในภูมิภาคอาเซียน ก็อาจจะคุ้นเคยแล้วก็มีความร่วมไม้ร่วมมือกันมาดำเนินโครงการกันให้ข้อคิดเห็นให้ข้อเสนอแนะนะคะ การระดมความเห็นจากทุกภาคส่วนนะคะ จากทุกท่านเลยที่ผ่านมาในปีนี้ค่ะ เรามีการระดมความเห็นมาแล้วสองครั้ง เพื่อจะปรับปรุงแผนขับเคลื่อนของเรานะคะแล้วก็มาคัดเลือก กิจกรรมที่เราเห็นว่ามีความสำคัญอย่างเร่งด่วนของเทศบาลที่เราจะพัฒนาเทศบาลไปด้วยกันกับเราเพื่อให้ มีอยู่สอง สองอย่างนะคะ ที่เป็นการดำเนินงานอยู่ภายใต้แผนการขับเคลื่อนข้อริเริ่มความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมเมืองและพื้นที่สีเขียว เพื่อที่จะยกระดับผลของกิจกรรมนี้ค่ะ ไปสู่เวทีอาเซียนนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมประชุมทุกท่านในนามของ เทศบาลนครพิษณุโลกขอต้อนรับและขอขอบคุณผู้แทนหน่วยงาน ผู้แทนชุมชนพื้นที่เทศบาลนครพิษณุโลกและประชาชนทุกท่าน ที่ได้สละเวลามีค่ามาร่วมในการเปิดกิจกรรมขับเคลื่อนการดำเนินงานตามกิจกรรมโครงการ ภายใต้แผนการขับเคลื่อนและแผนยุทธศาสตร์อาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมในระดับพื้นที่ ของเทศบาลนครพิษณุโลกเพื่อระดมความคิดเห็น ในประเด็นขับเคลื่อนการดำเนินงานตามกิจกรรมและโครงการภายใต้แผนการ ในการจัดกิจกรรม ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามกิจกรรมโครงการภายใต้แผนการขับเคลื่อนและแผนยุทธศาสตร์อาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมแผน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีการต่อยอดแนวทางการยกระดับขีดความสามารถในการบริหารจัดการ สิ่งแวดล้อมเมืองและพื้นที่สีเขียวชุมชนเมืองให้มีมาตรฐานในระดับสากล ในครั้งนี้ได้มีการสรุปแผนขับเคลื่อน ในพื้นที่เทศบาลนครพิษณุโลกสำหรับการ จัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ในการยกระดับบทบาท การเป็นผู้นำในภูมิภาคอาเซียนของประเทศไทย ในการจัดทำนโยบายและแนวทางปฏิบัติเพื่อผลักดันให้เมืองเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่ในพื้นที่สีเขียวชุมชนเมือง ที่ทุกท่านจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารและแสดงความคิดเห็นเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับ บทบาทการเป็นผู้นำในภูมิภาคอาเซียนของประเทศไทยเมืองพิษณุโลกภายใต้โครงการจัดการสิ่งแวดล้อมเมืองและพื้นที่สีเขียวชุมชนเมือง เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในภูมิภาคอาเซียน และขอให้การจัดกิจกรรมในวันนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ วันนี้ก็
กับนิเวศที่สัมพันธ์กับ ภูมิประเทศของ เมืองพิษณุโลกนะครับ ในการออกแบบนะครับจึงก็จะมีเป็นการแบ่งพื้นที่ออกเป็นหลายส่วนทั้งพื้นที่ที่เป็นแปลงผักแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นสะพานเดินชม สวนเกษตรสาธิตนะครับนะครับต่อมานะครับ ก็จะเป็น ภาพ before นะครับ สไลด์ต่อไปเลยครับ โอเคนะครับก็ในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็น สระบัวนะครับที่ทาง สำนักงานเทศบาลได้ทำการขุดแต่งเอาไว้นะครับเพื่อที่จะ นะครับภาพนี้นะครับก็จะเป็นภาพกิจกรรมที่ที่หลังจากได้ทำการปรับปรุงนะครับก็จะพบว่าจะมีกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นนะครับ เรียนรู้ต่างๆนะครับนะครับพื้นที่ต่อมานะครับจะเป็น ลานนะครับข้างบนนะครับซึ่งพื้นที่บริเวณดังกล่าวพบว่า ในตอนกลางวันนะครับอาจจะยังใช้งานไม่เหมาะสมเนื่องจากว่ามีความร้อนนะครับทำให้การใช้งานยัง ยัง ยังไม่ เหมาะสมมากนักนะครับหรือ พบว่าพื้นที่ข้างล่างนะครับสามารถใช้เป็นพื้นที่ อเนกประสงค์ในยามที่น้ำลดนะครับก็จะพบว่าเป็นเป็นแนวคิดดังภาพต่อไปเลยครับ ซึ่งในโครงสร้างก็จะเห็นได้ว่ามีการออกแบบที่ที่เพื่อให้ลงมาสัมผัสกับพื้นที่ริมตลิ่งแม่น้ำนะครับก็ถือว่าใช้โอกาสนี้ในการลงมาใช้พื้นที่ริมแม่น้ำได้อย่างเหมาะสมนะครับสามารถลงไปใช้กิจกรรม ชั่วคราวได้นะครับเพื่อเพิ่มกิจกรรมริมตลิ่งแม่น้ำนะครับให้เป็นพื้นที่นันทนาการของชุมชนน้ำในการเกษตรในการเพาะปลูกครับ ครับก็ขอชมพื้นที่ต่อไปเลยนะครับพื้นที่ต่อไปนะครับก็จะเป็นพื้นที่ต่อเนื่องระหว่างสะพานแยกต้นว่านะครับซึ่งปัจจุบันนะครับพื้นที่ดังกล่าวนะครับก็เป็นพื้นที่รกร้างนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นพื้นที่ติดแม่น้ำแล้วก็สามารถเข้าถึงจากจากถนนหลักสายหลักได้อาจจะมีโอกาสในการจะปรับปรุงเป็นสวนสาธารณะหรือเป็นสวนแบ่งปันนะครับเพื่อที่จะให้ผู้คนเข้ามาใช้ประโยชน์แล้วก็ใช้เป็นแหล่งอาหารของเมืองได้นะครับบรรยากาศออกมานะครับดังภาพ ดังกล่าวนี้นะครับผมนะครับ ก็มีการนำเศษคอนกรีตหรือเศษปูนนะครับมาทิ้งทำให้จริงๆพื้นที่อาจจะ ทำให้พื้นที่ดูรกร้างนะครับก็จะเสนอในความคิดบริเวณดังกล่าวนี้บริเวณต้นไม้ที่เป็นแลนด์มาร์คอาจจะทำเป็นท่าน้ำที่ลงไปสัมผัสกับน้ำแล้วก็ใช้เป็น พื้นที่เพาะปลูกต่อเนื่องจากส่วนที่เป็นส่วนของใต้สะพานเมื่อกี้นะครับนะครับก็
พื้นที่สีเขียวนะครับในส่วนของสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะครับตรงเรือนแพเนี่ยนะครับนะผมไปวิ่งทุกวันนะครับก็รู้สึกชื่นอกชื่นใจนะครับแต่มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะเสนอแนะนะครับการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเนี่ยพวกเราก็รู้แหละนะครับว่าต้นไม้เนี่ยนะครับมันให้ความร่มรื่นนะครับให้ความร่มเย็นนะครับแต่ว่าถ้าจะมีการเพิ่มนะต้นไม้นอกจากเป็นไม้ประดับแล้วเนี่ยนะครับน่าจะมีต้นไม้ที่มันสามารถนะใช้รับประทานได้ด้วยนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับคนทานได้นะครับนกนะครับหรือสัตว์อื่นๆกระรอกหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเนาะแทนที่จะมีแต่ไอ้ต้นอะไรนะครับที่ อย่างต้น
ครับ ปรากฏว่ากรมศิลป์รื้อออกหมดเลยของกระดาน นั่นแหละครับ มันอนุรักษ์หรือเปล่าผมไม่เข้าใจ เออเอาเอาต้นมะนาวหมดเลยแล้วก็
จะลดเสียงรบกวนจากแหล่งกำเนิดเสียงมาถึงข้างหลังได้